สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในรายวิชาพระพุทธศาสนากับหัวข้อเรื่องประวัติและความสำคัญของพระพุทธศาสนาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยครูผู้สอนนางจิรัชญา จตุทองโรงเรียนวัดสลักเหนือนับตั้งแต่สมัยพุทธกาลเนี่ยพุทธศาสนาได้เผยแผ่เข้ามาบริเวณชมพูทวีปไปสู่ดินแดนต่างๆโดยหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาได้รับการยอมรับว่าเป็นหลักสากลไม่แบ่งแยกเชื้อชาติสีผิวถ้าชนใดมีความเชื่อมั่นศรัทธาและปฏิบัติตามหลักคำสอนแล้วย่อมจะเข้าถึงความสุขที่แท้จริงของชีวิตได้เช่นกันพระพุทธศาสนาถือกำเนิดในดินแดนชมพูทวีปในปัจจุบันคืออินเดียเนปาลอัฟกานิสถานปากีสถานและบังคลาเทศแต่จากหลักฐานทางโบราณคดีส่วนใหญ่อยู่ที่อินเดียเห็นได้จากสังเวชนียสถานปรากฏเป็นหลักฐานหลายแห่งภายหลังจากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทรงตัดสินพระทัยประกาศหลักคำสอนของพระองค์โดยการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาลศูนย์กลางการเผยแผ่อยู่ที่พระพุทธเจ้าแม้นภายหลังพระองค์จะเสด็จดับขันปรินิพพานแล้วแต่เหล่าพระสาวกยังได้สืบสานพุทธปฏิทานการเผยแผ่พระพุทธศาสนาติดต่อกันมาโดย 1. การเผยแพร่ด้วยการแสดงธรรมหรือการเทศน์ 2. การเผยแผ่ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมและ 3. สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเรามาดูประการแรกกันนะคะก็คือการเผยแผ่ด้วยการแสดงธรรมหรือการเทศน์การเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยวิธีนี้ผู้เผยแผ่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนเป็นอย่างดียิ่งการเทศน์หรือการแสดงธรรมเป็นรูปแบบของการเผยแผ่ที่ใช้ได้ดีมาทุกยุคทุกสมัย 2. การเผยแผ่ด้วยการศึกษาและการปฏิบัติธรรมในยุคแรกของการศึกษาพระพุทธศาสนาเป็นการศึกษาแบบท่องจำสืบต่อกันมาเนื่องจากการถ่ายทอดด้วยวิธีการท่องจำทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนต่อมาจึงได้มีการจดจารจารึกพุทธวจนะเป็นลายลักษณ์อักษรและประการที่ 3 ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลางของการเผยแผ่ ในยุคแรกของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา กลุ่มเป้าหมายหลักคือ ผู้นำทางสังคม และถือเป็นศูนย์กลาง ความเชื่อของประชาชน โดยเฉพาะพระมหากษัตริย์ ถ้าพระมหากษัตริย์เลื่อมใสและศรัทธา ประชาชนย่อมเชื่อและศรัทธาตามสำหรับหัวข้อถัดไปนะคะ นักเรียนก็คือแนวทางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสมัยปัจจุบันนะคะ หลังพุทธศตวรรษที่ 25 เป็นต้นมาเนี่ยแนวทางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ย มีลักษณะรูปแบบแตกต่างกันไป 4 ประการดังนี้ก็คือ 1. การเผยแผ่ด้วยการแสดงธรรมหรือการเทศน์นะคะ เป็นรูปแบบเฉพาะและเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสดงปาฐกถาธรรม 2. การเผยแผ่พระพุทธศาสนาผ่านองค์กรทางพระพุทธศาสนานะคะ หลังพุทธศตวรรษที่ 25 เป็นต้นมานะคะ ชาวเอเชียเนี่ยได้อพยพไปทำมาหากินในทวีปยุโรป และทวีปอเมริกา ได้นำเอาพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้าไปเผยแพร่ในดินแดนเหล่านั้นด้วย เพื่อความเป็นเอกภาพจึงมีการรวมกลุ่มกันเป็นองค์กรทางพระพุทธศาสนาในรูปแบบต่างๆ อันได้แก่ วัดหรือพุทธศาสนสถานนะคะ สมาคมมูลนิธิและชมรมทางพระพุทธศาสนา และสถาบันเฉพาะทางพุทธศาสนา ซึ่งในแต่ละส่วนเนี่ยก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 1. วัดหรือพุทธศาสนสถานเนี่ยเป็นศูนย์กลางการศึกษาและการปฏิบัติตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา 2. สมาคมมูลนิธิและชมรมทางพุทธศาสนา เพื่อดำเนินกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา สำหรับองค์กรทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมีความสำคัญต่อการฟื้นฟูและการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และ 3 ก็คือสถาบันเฉพาะทางพุทธศาสนาทำหน้าที่เพื่อการศึกษาวิจัยทางพุทธศาสนาเนี่ยปัจจุบันมีการก่อตั้ง หน่วยงานทางการศึกษาเฉพาะทางขึ้น เช่น มหามงกุฎราชวิทยาลัย และมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และ 3 การเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยการปฏิบัติธรรมนะคะ การบรรลุผลหรือบรรลุเป้าหมายเนี่ยจากการปฏิบัติด้วยตนเองเนี่ยพระพุทธเจ้าพระสงฆ์หรือผู้แสดงธรรมเนี่ยเป็นเพียงกัลยาณมิตรที่คอยแนะนำสิ่งที่ถูกต้อง บุคคลจะประสบความสำเร็จได้ต้องลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง และ 4. การเผยแผ่พระพุทธศาสนาผ่านสื่อเทคโนโลยีนะคะ อิทธิพลจากความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี ส่งผลให้การเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ยมีการเผยแผ่หลักธรรมผ่านสื่อในรูปแบบต่างๆ ที่เรียกว่ามัลติมีเดีย ซึ่งคนทั่วไปสามารถเข้าไปศึกษาค้นคว้าได้อย่างสะดวกนะคะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในทวีปเอเชีย พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในประเทศศรีลังกาและกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีไทยเป็นศูนย์กลาง การศึกษาเรียนรู้และเผยแผ่พระพุทธศาสนา จุดเริ่มต้นของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในทวีปเอเชียที่มีหลักฐานปรากฏอย่างชัดเจนในพุทธศตวรรษที่ 3ภายหลังจากการสังคายนาครั้งที่ 3 ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ได้ส่งสมณทูตไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังดินแดนต่างๆ ประกอบไปด้วยประเทศอินเดีย เป็นดินแดนแห่งพุทธมาตุภูมิ ซึ่งเป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 17 มีร่องรอยการเสื่อมถอยของพระพุทธศาสนา พุทธศาสนาได้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง ในสมัยการกอบกู้เอกราช ผู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาคนสำคัญ เช่น เซอร์อเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม เซอร์เอ็ดวิน อาร์โน อนาคาริกธรรมปาละ และด็อกเตอร์เอ็มเบตการ์ด ซึ่งในผลงานของแต่ละบุคคลเนี่ยก็มีคุณค่าควรแก่การศึกษาประกอบไปด้วย 1. เซอร์อเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม ชาวอังกฤษ เป็นผู้บุกเบิกการขุดโบราณสถาน โบราณวัตถุ และศิลปกรรมต่างๆ ทางพระพุทธศาสนาในอินเดียให้ปรากฏแก่ชาวโลก ทำให้ชาวอินเดียเนี่ยหันมาสนใจมรดกอันเป็นผลผลิตทางความคิด และความเพียรพยายามของชาวอินเดีย เซอร์เอ็ดวิน อาร์โน เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในด้านวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาโดยเขียนงานพุทธประวัติที่มีชื่อว่าประทีปแห่งเอเชีย ทำให้เรื่องราวของพระพุทธเจ้าและพระพุทธศาสนาเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายทั่วโลก อนาคาริกธรรมปาระ ชาวศรีลังกา ผู้มีศรัทธาสูงส่งต่อพระพุทธศาสนา และมีความปรารถนามุ่งมั่นในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ได้ก่อตั้งมหาโพธิสมาคม ขึ้นเป็นศูนย์กลางในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา และดร.เอ็มเบดการ์ด ชาวอินเดียวรรณสูตร ปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ นับถือพระพุทธศาสนา ส่งผลให้ชาวอินเดียเนี่ยหันมานับถือพระพุทธศาสนามากขึ้น การเผยแผ่และการนับถือพระพุทธศาสนาในประเทศศรีลังกา พระพุทธศาสนาเริ่มเข้าสู่ประเทศศรีลังกา เมื่อประมาณพุทธศักราช 236 ถึง 287 สมัยพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ ทรงประกาศให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติสืบมาจนถึงปัจจุบัน และทำการสังคายนาพระธรรมวินัย ครั้งที่ 4 ที่เมืองอนุราธปุระ ประเทศศรีลังกา พระพุทธศาสนาในศรีลังกาเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรือง จนได้ชื่อว่าเป็นอู่อารยธรรมทางพระพุทธศาสนา และเสื่อมถอยโดยเปลี่ยนแปลงไปตามการอุปถัมภ์ของพระมหากษัตริย์ และเหตุการณ์ทางการเมืองการปกครอง ในสมัยของพระเจ้าศรีวิชัยราชสิงห์ได้ส่งทูตมาขอพระสงฆ์ไทยไปบวชให้กุลบุตรชาวศรีลังกา โดยคำแนะนำของสามเณรสระนางกร ซึ่งตรงกับสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศซึ่งได้ส่งพระสงฆ์ชาวไทย ภายใต้การนำของพระอุบารีเถระ สามเณรรูปแรกที่ได้รับการอุปสมบทคือ สามเณรสระนางกร ซึ่งต่อมาได้เป็นสมเด็จพระสังฆราช แห่งลังกา ในนิกายสยามวงศ์เป็นพระองค์แรก การเผยแผ่และการนับถือพระพุทธศาสนาในประเทศภูฏาน พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศภูฏาน ราวพุทธศักราช 800 ถึง 1200 โดยเป็นนิกายวัชรยาน และได้เป็นศาสนาประจำชาติของภูฏาน พุทธศักราช 1763 ลามะปาโซ หรือดาลุกกอมชิงโป มีการก่อตั้งนิกายดาลุกปะกักยุขึ้น จนเป็นยุคของท่าน งาวังนำเยลได้สร้างภูนาคาซอง สถานที่ประกอบพิธีกรรมสำคัญของชาวภูฏาน เช่น พิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช ชาวภูฏานเนี่ยนับว่ามีศรัทธาและยึดมั่นในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก เขตปกครองตนเองทิเบต พระพุทธศาสนาในทิเบตเป็นแบบมหายานแบบวัชิรยาน พระพุทธศาสนาจากอินเดียเข้าสู่ทิเบตในพุทธศตวรรษที่ 12 หลังจากนั้นกษัตริย์ทิเบตได้ทรงให้การอุปถัมภ์เป็นอย่างดี ก่อนจะรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจีน พระพุทธศาสนาถูกแบ่งออกเป็น4นิกาย โดยนิกายเคลุกปะเป็นที่นิยมแพร่หลายมากที่สุด พระสงฆ์ในนิกายนี้เรียกว่ารามะ ส่วนผู้นำสูงสุดในการปกครองเรียกว่าองค์ดาไลลามะ เพราะฉะนั้นการที่นักเรียนได้ยินว่ารามะรามะ อันนี้มาจากเขตปกครองตนเองทิเบตนะคะนักเรียน การเผยแผ่และการนับถือพระพุทธศาสนาในประเทศจีน ประเทศจีนเริ่มยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาในราชวงศ์ฮั่น พระพุทธศาสนาเนี่ยเจริญสูงสุดในสมัยราชวงศ์ถัง และได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิ จากนั้นก็เจริญสูงสุดในบางสมัย และเสื่อมสุดในบางช่วงเวลา ช่วงที่จีนปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์ พระพุทธศาสนาได้รับผลกระทบมาก ภายหลังต่อมาก็ได้รับการฟื้นฟูให้กลับมาดีดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศเกาหลี ช่วงแรกเนี่ยชาวเกาหลีนับถือศาสนาชามา ต่อมาภายหลังจึงนับถือพระพุทธศาสนา โดยจีนและอินเดียนำเข้ามาเผยแผ่ เมื่อราชวงศ์ลีหรือราชวงศ์โชซอนเข้ามาบริหารประเทศ ได้สนับสนุนให้ลัทธิขงจื๊อเป็นศาสนาประจำชาติ พระพุทธศาสนาจึงเสื่อมโทรมลง เมื่อเกาหลีอยู่ภายใต้การปกครองของญี่ปุ่น พระพุทธศาสนาได้รับการฟื้นฟู จนกระทั่งเกาหลีถูกแบ่งออกเป็น2ประเทศ พระพุทธศาสนาจึงเจริญรุ่งเรืองเฉพาะในเกาหลีใต้เท่านั้น เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับการเผยแผ่และการนับถือพระพุทธศาสนา ในทวีปเอเชียนะคะได้จบลงไปแล้วสำหรับวันนี้สำหรับในอาทิตย์หน้านะคะเราก็จะกลับมาพบกันอีกกับหัวข้อการเผยแผ่และการนับถือพระพุทธศาสนาในทวีปยุโรปนะคะ ทวีปอเมริกาเหนือ และทวีปออสเตรเลียกันนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะอย่าลืมทำงานที่ครูมอบหมายให้นะคะแล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะนักเรียน